เย็นเย็นเย็นพูนะอ๋อโชวบากนี่ใส่ของอะไรได้พูนาฮึฮึโอ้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 ทสวัสดีนะทุกคนมาในีกามาห้หล่อสายเบ็ดแถวทงน้ำแกงนี่แหละ เบ็ดเทามันเบ็ดเบอร์สิบสี่เนาะเนี่ยมันนี่มันเทาเสียบเนื้อกระปูอ่ากระปูเขาก็พากันไปหากันเมื่อกี้แหละนี่ยในลายเติบอยู่โอ้อเสียบเอ็นเทามันเอน็นเบอร์สี่สิบมันเท่าใส่เบ็ดขั้นแล้วก็เบ็ดเพียกกันนะทุกคนขั้นเบ็ดนะ่ะเบอยากเล่าดอกเดี๋ยวไปหาตัดเอาใหม่ฮูลิ่งแถวนั้นแหละแถวแค้มหนามนั่นแหละ มันนี่มากันสองคนเด้อมากับใจแอร์อ้แอกับแอมันด้วนกันเลยมันเนี่ยเป็นอย่างไรขี่เหือกน้องมันนี่เนาะมายังกัได้โอ้เสียงปลาผอกลายเลยโอ้ทำเลนี่เหมาะในการใส้เบ็ดอะไรน้ำท่วมนะทุกคนมันนี่มันทะลุมันนี่อยู่เนาะยังขางแถวเท้ให้น่านี่พอดีเหมาะเจาะเลยใส้เวท โห่แหละทุกคนเฮ้าก็จอดอยู่จุดหนึ่งนะครัเขาไปใส่เลาะแถวนี่แหละแถวแคมปลาเนี่ยมันไม่น่านเนาะแถวแคมปลาไผ่ปลาหูลิ่งเท้านี้่นั่ไว้พูดละไปหาเพื่อนให้พูดละเนาะมาหอดเพื่อนนะทุกคนนี่คันเบ็ดกับเท้านี่แหละนี่นี่ไม้หูลิ่งแถวนี่แหละนั่งไม้หูลิ่งนี่น่าแบบง่ายๆเลย ก็มานนี้เอาบทเดี๋ยวเราคันเบ็ดไว้นะทุกคนมองงาา่ายๆว่าขี่ขานแต่อยากใส่เบ็ดสนามเฮ้ยเดี๋ยวตัดคันเบ็ดกันด้วยทุกคนจะเอาจะก้ใส่วันนี้มีอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบลังถูเลยนี่คันเบ็ดเหรอเยาก เอ๊ะขันเบ็ดนะรอทำเหียวขันเบ็ดแทวนี่แหละใหม่ฮุลี่นี่มันเนี้ยวนะทุกคนเรียกว่าลัำมนิดหน่อยทำอีกอ่อยนี่โตด,ดามำสองสามโลนี่ดึงออกไปผมอมานหรอก เบ็ดเท่ากันได้ลายเตียแล้วนะทุกคนต่อไปเขาสีมัดเบ็ดมัดเบ็ดใส่คันเบ็ดเงี่ยหาหล่อใส่แถวแถวทำเลแถวตามขอบให้หน้าเรียกว่าขอบป่าไผ่แถวนี่แหละทุกคนเลยปลาผอกดีอยู่ได้เนี้ยมัดเบ็ดใส่คันเบ็ดก่อนนะทุกคนอ๋อแดดนันนี่มันจะขับยิ้งหน่อย คันี่แหละทุกคนเอาสิใส่แถวป่าไผ่แถวทั้งล่างด้วยวะแถวแถวหัวหน้าคณะเนาะเอาเอะไรไล่รังเติบเลยพร้อมใส่แล้วลวันนี้เนาะเช็ดวันนี้ผ้ากันบุญปลาเพื่อกระหัววันนี้เช็ดเช็ดเช็ด <laughs> แทงหกแหทงหมักเขานี่ข้าวเดี๊ย <c oughs> <c oughs> วปาไผ่แถวทั้งนาเลยน้ำนั่งไล่อยู่ทุกคนน้ำเพื่าบกอยู่แต่ว่าบกบ่แห้งทางนี้พอดีชายเบ็ดมวนๆแล้วนะนี่คือปลาไผ่กันี้านนาตามคันนาคันนี้นี่นะนี่แจ้พัน มีตกเบ็ดเพียกไว้อยู่แล้วก็สิเลาะย่ามเบ็ดเบ็ดเพียกของจ่าแแอ่กับขึ้นไปเลยนะนี่อ้าหอนแล้วจุ๊บทอดยายอ่ะให้เราย้ายเบ็ดมาหนะี่เราใส่ตามขนาดไปนี่เนะาะตล้งให้หน้าออก็ใส่โอ้อยในจ่าแแอ่ผ้าบอลมาบอลงามๆไว้หน้านี่ยทั้งห พาเพื่อเอาจากพังมากอีกฝังหนึงน่งใกล้เตอร์ปหรอกมาแบ่งมาแบ่งมาเน,น,น,นี่ยนะพอพอพอนี่เขาสิแบ่งเงี่ยก็เลยไปหาหลอะตามเบ็ดเด้อทุกคน เบเนี้ยกระเนียก็พูน่อยนะคนนี่เพราะว่าคันว่านันปลาคอนะไม่แต่เนี้ยก็พูน่อยนะอู้นี่แล้วก็ปล่อยให้เนี่ยกระพูนี่มันไต่ไปตามแถวหนาดินนี่นะตอนนี้จะแ่เพิ่นก็ไปเลาะตามเบ็ดทั้งพุ่นแหละเอาก็สิเลาะใส่แถวนี่แถวให้หน้าแถวแบบนี้ไปเนาะนียมันก็เหมาะแช่ โอ้ยเจ๊งรลยเสีย <elles> ช <cek ako> ิบว่ะเหตอะไรมันดิวะกำลังเลืยบยามบ่มานี่บบ่โอ้คนก็เสียแล้วเลยทุกคนทุกคนเบ็ดแจ้นี่ เสียบเมอกีนกี่ก็เสียบทีๆีก็ไปเลยนี่ได้เฮ้ยแมนมันแตมเลยทุกคนนี่โอ้แคร์ผันไช่เลยผันย่ามกลับมาได้เลยเห็นเอ็นวกวากวากวาก,วากันนี่ใส่งามๆเลยนี่ แต่ใครอยากกินเล็กนะตอนนี้นะเรียกว่ากินแล้วปดออกเสียบต่อบระไม่ใหญ่ใส่จุดเก่าในกระถ่ายนะคนแนมปลามันจะกินเห็นแนมันก็กินเอาอีลวบอโอ้อะไรโอ้ทำเด็ดจุดน้อโอ้จ้่เลย โอ้โหเดือดเดือดเดือนี่จัดเพลินใส่คลองใส่คองท่แบบนี้นจัดไปซองแถมเลยใจนี่เดี๋ยวะจะลองพยายามขอ่อยซ <c oughs> องแถมมันมันมนี่ใส่พลิงงานมันมามัตโลนั่นนี่ ตอนนี้เขากานั่งพักเจากนายเขาจังพยายามนะทุกคนเพราะว่าเขาเสียบแล้วแล้วเขาต้องพักประมาณสมองเรียกว่าสมองกลัวไปเลยเขาจังไปหล่อยามตอนนี้ใจแอะเพรานยังยางหาเสียบเบ็ดต่ออยู่กีนี่พันยามกลับมงพันไดสองตัวโตวพริ้งามเลยนะตุ่มสมอขัดสำนะกเรียกว่าเขาไปผักอยู่จุดใหม่เนาะผักอยู่จุดนะอันนี้มันไก่เบ็ดผอ ก็ได้พยายามเป็ดเพียร์กี่บอไรจะโตวะประมันมาเนี่ยนะมันมันมาขึ้นเลยมันมาณมาได้เป็ดเพียรนะงมาเราหลุมเป็ดขันกันดีกว่าขันสองเป็ดขันขันปอนไม่ใช่ปอนใดอืมมันปอนงไงแน่เป็ดขันอ๋อทุกคนเ้ากระพักต้นเติบเลยมาหายาเม็ดก่อนตัวนี้จะให้เป็นใช้ยเล็กไงเป็นขี้เห่ามาใส่ยังไง cái khăn nó nhiều chơi lèo chơi lèo thôi con ừ. ở đây trẻ em hết trọng ô tô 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 ô ô này tới oh, oh. oh, tôi tớ đi ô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  นใส่บ้งมั้ม้โอ้ัด้นี่นีใส่โลได้อ้อ้เย็เนเนพุนอ๋อโทบันี่ใส่ของไรได้พุนใ่ของคก่อนคก่อน โอ้หางพอดีซุดเกือบบวซุดของอ้าาาาาดยิเบเปยยิเบยเปยแค <c ười> ่นี้มันก็ไปทักซ้ายเลยละลลดิอ๋อซุดบ่เห็นแต่หางแวะอยู่นี่ทุกคนบร้อยบางนี่ใช้โลเลยได้นี่ าาาาาาเานใ่อยเนาะเบ็ดมันนี่มึงไม่หยางหยาจุดนี้เราได้หนิหนามเพียงหัวเขาก็พายเฮือมาใสาอีการยางมานี่แหละคนไซโลเลยเมื่อกี้นี่ จะไงผมมาเลาะใส่แถวนี้ฮาใส่แถวเพื่นแถวให้น้าบนเขาฮะเอาพากันเลาะปลาไผ่ปนไล่ได้เฮ้ตามเล้วตามแล้วเลอะกดเลยกดเลยกดชะคลองจ้าฮัลโหลันี้นะเนี่ยนะโอ้มแตกอีกแล้วใจนี่จต้อใส่เว็มานแท้จะน่าจะไปหลุดขอกอย นี่เมันใส่เล,ลาะแถวป่าไผ่แถวแบบนี้แอวส่งปา่าไผ่นี่กินดีอยู่เลยทุกคนเอ้เนี่ยกระปูหน่อยอทุกคนจแอจ้ผนใช้เล,ลาะแถวป่าไผ่นี่ก็ที่ประมาณอยู่เลยเดี๋ย,จนนยวจะน่าจะปยายามเบ็ดเอาแถวให้หน้าหมดแหละเพราะว่า,ป,าวปลาแถวป่าไผ่นี่พอกดีอยู่นะทุกคน ของเฮาน่ะเฮาบเราใช้ใแถวนี้พเพราะว่าเพิ่นว่ามันหกกับหนามันเด็กเล็กแน่ให้ให้เฮาไปใช้หลอดข้างหน้าเพิ่นมาใช้หลอดแถวปลาไพ่นี่แหละอ่ามันไล่ปลามันเข่าดีนะเพื่อนเฮ้ยอ้โหี่อ่ะไปก่นอกเอาไปรอยามแถวให้หน้ามันในเบ็ดเฮาน,นี่มันยามเบ็ดใจไงก่อน อ้อา่ะวันนี้เรากับมาหอดเบ็ดอะไรนะทุกคนเอาสิหลย่ามเบ็ดะะเอา,จาเจอดเพื่อวันนี้นะเ,เดียเีมคลองก่อ เป่าใช่รอนหมดร่อนโอ้ทำเลแเทนี้เป็นตะถืออสีกได้เพราะจะแต้มหอกก็ได้ ลอนลอนคือมาเทิดวะคนอยู่คนอีกหนึ่งลังสองลังสามลังแล้วทุกคน มาวันนี้ไงฮะปลาวกระกปูเขามันยังดีอยู่มันยังเป็นอยู่มัน,นยังไตอยู่นะทุกคนเฮ้ยตังอย่างนี้นนนนนนอืมตั้งอย่างนีก็บอรลอดไปอีก มีลายลังอยู่ดอกเฮาทางพุ่นลยต้องเชื่อเข้าคนกันยังๆเขล็ดเลาะปลาไผ่ตัวนั้นไปแคมทางหน้าเลาะปลาไพ่ไปนะเปันกนะารลัง,งละนะึโอืออืออืหอ,อ,อะไรใครว่ามันบ่ถือกได้นี่ทุกคนคนหนึ่งว่ามันบ่ถือกอะคือว่าชื้น,อ,นอ,อยู่คือแล้วคือแล้วตัวนี้ โอ้โใไซโลแล้วนะทุกคนตัวนี้กันโอ้โหว้า huh. ว oh. wow. ทุกคนมองดูนี่กว่าแขนคอยอีก uh. เดี๋ยวเขาของก่อนโอ้โ uh. ห นีเอาไปทงหมักเบ็ดเลย,ยเดี๋ยวกัดใช้เบ็ดเอาไปทุกคนโอ้ไฟมานตัวหนึ่งเลยเอ้ตวัวใช้โลอะไรนี่เด็อแห่างจอ้เ <c oughs> อาจากกูไม่แนแล้วว่าเบ็ดจ้านะเออใสายไล่หดกี่ขันย่าม ม,มันมาแรมวันนี้เฮานะสมควันเอ้โหโห,หางคือบทชุดคอง <c oughs> นี่และจะว่วาวมันทางที่ฟ้ามาใส่นะใส่ไปน้ำกูไปน้ำเบ็ดนี่กะลายโหดค่ะที่ไปใช้บ่นได้ มือห้ามาใหาม่เฮะเอาตัวนี้ไปใส่เนาะไปทุกคนครับกลับมือเที่ยงครับเลยมาหนึ่งทุกคนมาเนี่ยนะจะแอใช้บิ๊กตัวหนึ่งคอยได้ตัวเดียวแต่ว่าเพิ่อนได้ใช้ใหญ่ๆตัวหนึง่งตัวหน่อยไลโตอ,อยู่เต็มของเลยมาเนี่นะ เทียงเขาวนอนๆนป้าพอกดีอยู่นะทุกคนเบ็ดเฮาอ่าลอยชาวลังนี่แหละแต่ว่าจะแอ่ก,กูมานำอะไรได้เลยนะเพราะมันก็เริ่มคำแนแล้วเนี๋ยมืออื่นเขาจะมาปักบนหม่อีกเพราะว่าวันนี้เขาปักลายลังเติบละข้างกลับทุกคนเลย <c oughs> ปลามันลง้งไป ฮะบุไฟเลยฮ่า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 เยะเยมสิอันนี้มันนำนำแกงนะทุกคนนำมันถ่วแต่ว่ามันยังมาล,ล่องอย่ี่ยนีย่คันหายขันหน้ายเท่นะี้ ใส่เบ็ดใส่มอองพอได้กินอยู่าเย็นเย็นยำแรงอาวปลาเเบ็ดเพียกคองจ่าแจแ่มนั่นนี่โอ้อาโทษปีงได้นนี่นะ อ้โจอดทุกคนตั้งเรือนี่เอาไว้ไปยามเนาะยามอี่เกลือเนี่ยเ,ไไยเยก,ก,ล,ยเกเลือ,ลอมันคนใส่เป็ดก็ลายนะทุกคนเขาก็เลยทอนมานน้ำเนี่ยเขาก็เล,เล,ลยเรือไล่นี่ ก็ดีให้กันเท่าจะม่ได้ไปห้อะกนเอ้ว็ทุกคนเอาาก็มาฮอดเทียงเลยนี่เพื่อนป็นธุ์นนทกันจะนักของเออบููยังเบาแต่พัทลงสายอยกเหยีบก็ปัป้าถึงเบ็ดจะได้เป็นเท่าไก่เพื่อนนอนนนอยู่ น้อยพูนโอ้นี่คอยได้ตัวยิ่งะนี่เขาเพิ่ดตัวยิ่งใหญ่จ้าโอ้สูสีกันเลยเด้ดดิคือโป๊ดตัวยิ่ใหญ่กว่าเลยคือโป๊ดเออนี่โป๊ดบรรจายุเลยกระเบิงเต็มเลยเขาาไม่ได้เป็นเท่าไงใช้เบ็ดมึงเอาหางกู้แน่นิติแอนมันอยู่บ่ใส่สีสิบตลวงพ่อร้องเพลงจะขาดตัวนี้เด้อ ขาดได้มันสเกลขันชายน้หน่อยจังนะเขากูขาขาดบ้าพวกไงนึงยามช่วงเราพอดีก็มึงว่ามึงจมหาแต่โตใหญ่จะไดจากโตองกี่นี่หาโตบ่างไงเตยบ่มันมันพอทั้งนั้นทั้งอันบอลกูไปสายบังเอ๋หันยดเป็ดป๊บเออโตบ้งไงหนึ่ิบ้านเล็กเลปบึงนมันหลุดมันบทีอืม ขกระูดลังนึงคือกันมันเห็นแต่มันพอกเถินต้นใหญ่แท้ปูในตัวเดียวในตัวเดียวพาใหญ่ๆนะโถโถโถโมานเพินนี่ใป่าเนโสมควรเ้อกำไมักเกยงคนนี่ยเป็นหมูาปนี่เดก่อนกับบ้านก่อนพักันกับบ้านก่อนมันนี้ Tiếng kiếm một cái <laughs> kiếm tay mang ra một cái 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 cái